คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณที่นำมาฝากวันนี้นะคะ จะเป็นสูตรสองตัวล่างลุ้นทรัพย์โชคดีนะคะ เป็น สูตรที่แอดมินนำมาจากสูตร สูตรแรกนะคะ สูตรเด่นล่างหลักสิบล่างลุ้นทรัพย์สิบงวดนะคะ ก็จะใช้หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนำมาบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกหนึ่งนะคะ นำมารวมกับสูตรเด่นล่างหลักหน่วยโชคดีสิบสองงวดนะคะ ใช้หลักสิบบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสี่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะคะ เราจะนำสูตรเลขเด่น หลักสิบและหลักหน่วยล่างทั้งสองสูตรนี้นะคะ มารวมกันเป็นเลขสองตัวล่างจัดชุดให้เพื่อนๆนะคะ สูตรหลักสิบนะคะแอดมินก็จะขีดเส้นสีชมพูนะคะ สูตรหลัก หน่วยก็จะขีดเส้นสีฟ้านะคะ เริ่มคำนวณเลยนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนาหกสามนะคะ สูตรหลักสิบล่างนะคะ ใช้หน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะคะ ก็จะเป็นเลขสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปดค่ะ นำแปดมาบวกเลขคงที่นะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองนะคะสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะ อันนี้เลขเด่นหลัก สิบล่างนะคะ ก็จะเป็นเลขเก้า สอง ห้า หกนะคะ ส่วนหลักหน่วยล่างค่ะ หลักหน่วยล่างเส้นสีฟ้าก็จะใช้เลขหกบวกสอง หกบวกสองได้แปดนะคะนำแปดมาบวกเลขคงที่แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะห้าบวกหนึ่งได้หกอันนี้เลขเด่นหลักหน่วยล่าง ได้เลขสอง สาม ห้า หกนะคะทีนี้เราก็จะนำเลขเด่นทั้งสองหลักนี้นะคะมาจับเป็นคู่ชุดนะ ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันนะคะ เลขเด่นคู่ชุดนี้นะคะก็จะได้เลข เก้า สอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกนะคะ สองสอง สองสาม สองห้า สองหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก หกสองหกสามหกห้าหกหกนะคะ สูตรนี้เลขเด่นมันอาจจะดูเยอะชุดนะคะถ้าเยอะชุดเพื่อนๆก็ลองนำมาชนกับสูตรอื่นๆดูนะคะแอดมินก็มีสูตรที่นำมาชนให้เพื่อนๆนะคะะสูตรแรกนะคะสูตรสองตัวล่างรวยชุดที่หนึ่ง แปดงวดนะคะอ่าลองมาดูสูตรนี้มีตัวตัด ตัวไหนที่มันชนกันบ้างอลองดูนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ตัวชนของมันก็จะมีเลข ดูนะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้าตัวชนมีเก้าห้านะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้าอ่าในสูตรนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะคะเก้าห้านะคะ ต่อไปนะคะอีกชุดหนึ่งที่จะนำมา ตัดนะคะ เป็นสูตรรวยชุดที่สองเจ็ดงวดนะคะสองตัวล่างรวยชุดที่สองเจ็ดงวด เลขเด่นที่ชนกันนะคะก็จะมีเลขเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สามหก หกสามนี่นะคะ สองสาม สองหก อ้าวก็จะมี เพิ่มนะคะเป็นเก้าสอง สองเก้านะคะเก้าสาม เนี่ยนะคะก็จะเป็น คู่ที่มันชนกันนะคะ และ อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรสองตัวล่างดวงดีรับโชคที่แอดมินลงไปให้ก่อนหน้านี้นะคะ ดวงดีรับโชคนะคะ สูตรที่มันชนกันนะคะ สองเก้า สองเก้าเก้าสองเนี่ยค่ะ สองหก นี่นะคะ เก้าหกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่ชุดสองตัวล่างนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางค่ะ ที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ